อาเฮียสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บักเล
สวัสดีค่ะ
ลีฮอลีฮอ
คิดถึงจังเลยค่ะ
มีอะไรเนี่ยวันนี้
ลือโตเป็นสาวไวมากๆเลยนะอ้วกไม่จะเชื่อเลยว่า ลือนั้นจะสวยเหมือนตั้งแต่ตอนเล็กๆมาตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเด็กมาลือนี่สวยโอ้ยลิงลี่เอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึงเนี่ย หวัดดีจ้า
เดี๋ยว
ซีสาต่างนะ
ซี่ซั่วตายโอ้ยมึงมาเมาเฉาฉุยมึงพูดไม่ไล่แล้วมึงก็กระเหลียกพวกมึงจะทำอย่างนี้แบบเอาไม่ได้นะ
อาหมวย
มันมายืนกอบแบบเนี้ย
กอดหมวย
มึงโตเป็นสาวแล้วนะไม่สมควร
บอกให้เลยกันอ้วรู้ดีทั้งหมดว่าเขาเนี่ยเป็นน้องเป็นนุ่งถ้าเกิดน้องไม่นุ่งอ้วก็ยังเอา
เอาอะไรอ่ะ
เอาอกเอาใจดูแลซึ่งกันซีซาต่างนะ
เฮ้ย อีสานก็ไม่ดีจีนก็ไม่ชัด
ว่ามีสิ
อาเฮีย พี่ตังจะมากอดอัวชีชัวไม่ได้แล้วนะตอนนี้อัวมีแฟนใหม่แล้ว
แล้วทำไมพวกอัวไม่รู้เรื่องเลยอ่ะนี่จะมีแฟนทั้งทีดูให้ดีๆก่อนนะสืบหัวนองไปเท้าก่อนนะมันเป็นใครมาจากไหนไม่ใช่มาหลอกเอาตังค์ลือนะเว้ย
ใช่
เขารวยมากเลยรวยกว่าใครหลายๆคนที่ผ่านมาเลย
รวยก็ต้องมาทำมาหากินแบบพี่ใหญ่ของเราเห็นไหมพี่ใหญ่สมัยก่อนเป็นไงบอกนอกไปที่
โอ้โหมีแค่เสื่อผึ่งหมองใบ
แล้วเดี๋ยวนี้อ่ะ
ก็อยู่ครบนะ
เป็นของที่รักษาของไม่อะไรหายสักอย่าง
นอนเสร็จม้วนเสื่อเอาหมอนเก็บใส่หีบหมวกไม่หาย
สุดยอดไม่เสียอะไรที่
กูเห็นตลกหลายคณะแล้วไอ้เหี้ยเสื่อหายเหลือแต่หมอน ก็มึงเก็บไม่ดีไอ้เหี้ย
ฉันปลาบปลื้มมากที่มีพี่ชายที่ดูแลของดี
ใช่ของเก่ามันต้องเก็บ
อาเฮียไม่ต้องทะเลาะกันเขาดีมากเลยนะคะเขานิสัยดีเขาเป็นคนขี้เอาขี้เอา
นี่อาลิงลี่หรือพวกอะไรเป็นผู้หญิง
พูดอะไรวะ
เอาอะไร
เอาอกเอาใจค่ะ แล้วเขาชอบเอาที่เอาดอด้วย
เอาที่เอาดอกนี่พวกอะไรเป็นผู้หญิงอะไรเอาดอก
เข้าป่าแคมปิ้งเอาดอเหมือนพี่นุ้ยอ่ะชอบซื้อบ้านรถไง
อ๋อลกบ้างไม่ใช่บ้างลก
เล่นเขากลับ
โอ้ แบบผู้ชายสายแคมป์
มันจะหลอกเลือไป กลางเข้า
แม่กลางเต็นท์
กลางเต็นท์นั่น
ไอ้เหี้ยมันใกล้เคียงตรงไหนกลางเต็นท์กลางไอ้แบบ
แคมป์เรียกแคมป์
กลางแค่
ที่สำคัญเขาชอบทำด้วยเนาะ
เดี๋ยวทำมาหากินเหรอ
ทำลูกนี่แหละ
ตายแล้ว
เฮ้ยมันจะสู้พวกเราได้ไหมอ้วนนี่มีทั้งร้านยาง มีทั้งร้านอาหาร
ใช่
มันเทียบกับเราได้ไหม
ถูกต้องไม่ใช่ใครล่างยางล่างอาหารแล้วไหนจะธุรกิจลงลิเกสนามกอล์ฟโต๊ะสนุก
ใช่ โอ้โห
โอ๊
อ๋ออันนั้นไปหลอกแดกเขามึงนี่รู้อะไรไม่ได้เลย
ยอาเฮีย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะพาให้เขามารู้จักทุกคนเลยเขารว รวยรวยมากๆรวยมากกว่าผัว 4 คนที่ผ่านมาเลยเดี๋ยวคอยดูนะเฮีย
มันจะรวยขนาด
มีบอกด้วยกี่คน
ฮันนี่
มีผัวมาสี่คน
ฮันนี่
จะรอดูนะว่ามันรวยจริงป่ะ
ฮัลโหล ฮันนี่ ฮันนี่ใจเย็นๆระวังนะคะ
ทองกัน โอ้
โอ้
โอ้ยนี่ทองร่วงเป็นทางเลย
ทางนี้ค่ะทางนี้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 อันนี้เฮียดูสิเขารวยมากรวยตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยนะคะเขาชื่อพี่แจ๊ดค่ะ
เดี๋ยวนะนี่เลือกเอาตัวมิชลินมาโชว์
ไม่ใช่ยักษ์
เขารวยมากกว่าบ้านเราเฮียเขาจะดูแลหนูได้
อย่าพูดมากเลยให้พี่ๆพิสูจน์เองดีกว่า
เขาเป็นทหารเก่าด้วยค่ะ
ว่าไงนะ
ทหารเก่า
เอ้าแจกแหวนด้วยเหรอลือ
ขอบคุณครับตี
แจกนี่อะไรคันหรือไง ฮะ มันคันเลยไง
ทำไม แหวนออกฤทธิ์หรือไง
ขอบคุณอาตีหน่อย
เคยเป็นทหารมาก่อนเหรอ
ใช่เขาเป็นทหารมาก่อน
ถ้าเป็นทหารเนี่ยเองก็ต้องแข็งแรงสิ
เขาแข็งแรงมากเลยค่ะ
ไหนลองลุกนั่งให้พี่ใหญ่กูดูดิ
ที่รักโชว์เลยค่ะเอาเลยค่ะ
เฮ้ยบอกให้ลุกนั่งไม่ได้ให้หัน
ในบ้านนี้ถ้าจะมาเป็นเขยต้องคารวะพี่ใหญ่ ลุกนั่งโชว์
คารวะพี่ใหญ่ค่ะที่รักคารวะพี่ใหญ่
ลุก นั่ง ดีแล้วลุก
เขาจะรวยมากจะติดนิดนึงค่ะจะติดนิด
ลุกนั่ง
โอเค
ลุก
โอ้ที่สำคัญเขาเป็นแดนเซอร์เก่าด้วยนะคะเต้นเก่งมากเลยลิชอบค่ะเฮีย
เจ้าจะพูดเข้าข้างแฟนเจ้ามึงเยอะเกินไปพี่ไม่เชื่อถ้าเอ็งเป็นแดนเซอร์เก่าจริงมึงเต้นโชว์พี่ใหญ่กูดิ อ้าวเต้นโชว์
น่ารักเกินเบอร์น่ารักเกินไปเรียกเธอหวานใจได้ไหมคะคนดีบอกรักทุกวัน
เฮ้ยทองร่วง
บอกกันทั้งปีโอ้ยายีของฉันคือเธอน่ารักตรงตรงน่ารักเกินไปไอ้ตาหวานใจห่วงใยนะคนดีบอกรักทุกวันบอกกันทั้งปีโอ้ยายีของฉันคือเธอ
เขาเต้นเก่งไหมคะ
เฮ้ย สุดยอด
ที่สำคัญเขายังทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างเลยค่ะเขาแบบว่ายังเต้นเซ็กซี่ได้อีก
โอ้ย เลิก present กูได้แล้ว
นี่
เอาออกได้ไหมคะ
รับงานแข่งกับหมีเนยได้เลย
โอ้ เฮียรวยมากเลย ใบหน้ายังมีแต่ทองคำเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ดูแลอัวได้ค่ะ
พอดีว่าผมเอาหน้าไปชุบทองที่อิตาลีมานะ ผมรวยมานานมากนะครับจนวันนี้ผมรู้สึกเลยว่า ผมอยากกลับไปจนเหมือนเดิมจริง
จะบ้าเหรอคนเรารวยแล้วก็อยากรวยอีกสิไปกลับไปจนทำไมน้องทำอะไรทำมาหากินอะไรถึงได้รวยขนาดนี้
เปิดร้านทองป่ะวะ
ใช่ครับ
ชื่อร้านอะไร
เฮียจริงฮะ
หมายถึงชุดเหรอ
ไม่ไอ้ต้อยไอ้เฮียจริงฮะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยแล้วก็จบแล้วกูเล่นแค่นี้ ไอ้เฮียแปะทองเป็นชั่วโมงเนี่ยกูออกมาแป๊บเดียวเดี๋ยวคัดอีกแล้วเดี๋ยวกูรู้ถ้ากูไม่เดี๋ยวกูเล่นไปแป๊บเนี่ยคัด แล้วก็ปล่อยกูยืนหน้าเหลอเหมือนไอ้หลุยเนี่ยพี่เกาหน้ากากอะไรที่มันเป็นอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเป็นสีทองแล้วก็คุมหน้ามาไอสัตว์แปะเยอะกว่าหลวงพ่อโสธรนี่กูเนี่ย ไม่ใช่นี่นะยิ่งกว่าพายอีกเนี่ย แต่ง
สงสารพี่แจ๊ดมากเลยนั่งแต่งตัวเป็นชั่วโมง
แต่งอะไรแปลกๆแปลกๆทุกครั้งนะมึงอยู่ที่ประชุมมึงก็แทนที่จะช่วยกู มึงก็เป็นหูเป็นตาให้เขา แทนที่จะห้ามตั้งแต่ตอนห้องประชุมว่าเอ้ยอย่าให้น้องมันแต่งแต่พอกูมาแต่งเสร็จปุ๊บถามกูคำเนี้ยทุกครั้งในประโยคคลาสสิกเวลากูแต่งอะไรแปลกๆดูเหนื่อยๆเหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย
ถามว่า
พี่มึงไม่ควรให้ผมแต่งแต่ทีแรกมึงไอ้ตัวพอกูแต่งเสร็จกูมารอซ้อมแม่งพูดคำเดิมอีกแล้ว
ว่า
ไม่มีใครเหมาะหนูว่าเหมาะสุด
กำลังใจกำลังใจ
พี่หลุยก็ได้ทำไมต้องกลัว
มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้มันไม่ได้
มันไม่ได้หรือมึงไม่เอาเขา
ไม่กูของไอ้นี่ไม่สวยมึงของสวยดูดีเลยแหละอันนี้กูบอกได้เลยการันตี
อะไรครับเนี่ย บ้าคนที่เครียดอยู่เนี่ย
โอเคโอเคไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดูแลน้องก่อนเดี๋ยวมา
ตอนมึงมาใส่กูมึงประมาณ7 คนได้อ๋อมึงก็เก็บเฉพาะพวงนี้ เหรอ แล้วเนี่ยเขานักแสดงแล้วใครเขามาแกะกูเนี่ย ฮะอ้าว เมื่อไหร่จะออกเนี่ยฮะถามจริงแกะอะไรนี่คืออะไรแกะอะไรเนี่ย เขาแกะให้มันออก
กรรไกรมาตัดเลยไหมกรรไกรมาตัดดีกว่ากรรไกรมาตัดดี
คันแล้ว
โอเคครับไป
ขัดขี้ยังแดงเลยเนี่ย เด็กคอมเมนต์นะพี่ผมอยากเป็นตลกอย่างพี่จังเลย เนี่ยมึงมาดูเนี่ย ไปเปิดไปทำบ่อปลาอะไรดีกว่าเออ มันมีโอกาสรวยเหมือนกัน
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ